เออมาอยู่ใกล้ๆคุณแม่เร็ว
ตัววงสวิงมาก
นี่เขาเหรออุ้ยน่ารักอ่ะ ดูคนชวนไปชวนกลับไม่กลับ ไม่
เดี๋ยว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 
มันดูความยากลำบากสิคะ กว่าจะได้ทั้งเมนูมาดูดิโหยุงเต็มตัวหมดแล้วอ่ะ
อ่ะ
มา เรากลับกันเถอะ
อ่ะถือไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้อันนี้ใหญ่ใหญ่ พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูชวนกลับไม่กลับ
อ๋อไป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 เลย ไปเลยไปเลยสวัสดีค่ะวันนี้แม่จันสมจะมาเปิดครัวมาดูว่าวันนี้ว่าเราจะทำอะไรวันนี้เป็นวันดี
เออ ก็ดีกู้วันอะเนาะ
ดีทุกวันเนาะวันนี้เปิดครัวใหม่ไงวันนี้จะเปิดครัวแม่จันสมครัวใหม่เสร็จแล้วเห็นไหมสวยไหม
อืม อ่า อ่าเมื่อกี้ไปหาหน่อไร่แล้วไม่มี
หน่อไร่มันขึ้นสูงมากของแม่
ค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรแม่มีสำรอง
แม่มีสำรองเนี่ยหน่อไร่ไอ้นี่ที่แม่ต้มแล้วนะไอ้นี่หน่อไร่ดิบส่วนผสมวันนี้นะอันนี้คือหน่อไร่ดิบเอาไว้แกงหน้านี้หน้าหน่อแกงหน่อคั่วหน่อแกงหน่อคั่วหน่อกับยำเตาเดี๋ยวเตาเดี๋ยวค่อยยำให้ดู แล้วอันนี้หน่อที่ต้มแล้วนะลูกนะที่ต้มแล้วเดี๋ยวแม่จะมาส่วนผสมว่าทำยังไงทำอั่วหน่อมันถึงจะออกมา ลำอย่างกับไส้อั่วเลยอร่อยอย่างกับไส้อั่วเลย
อ่ามีหนูมีหน่อปุ๊บต้มแล้วจากนี้แกะมาเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่าอย่างที่สองอะไรคะ
ใช่ อันนี้หน่อไม้ดิบไงลูกอันนี้หน่อไม้ดิบต้มแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้แกะออกมาเป็นอย่างนี้ที่ส่วนผสมน้ำพริกนะคะของแม่จะมีหัวหอมกระเทียมรากผักชีข่าขมิ้นใบมะกรูดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราผสมเสร็จแล้วเราจะใส่ผักชีกับใบมะกรูดพริกสองอย่างนะ
ค่ะ
นี่พริกจินดาแล้วก็นี่พริกขี้หนูสวนที่แม่ปลูกไว้
ก็มีเนื้อหมู
เนื้อหมูแล้วน้องติ๊บเอาหยิบมา
แล้วก็มีกะปิ
ไอ้นี่คือแป้งแม่จะเอาสองอย่างแป้งมันไอ้นี่มันจะกรอบมากและไอ้นี่มันจะปรุงรสมาแล้วแต่เราจะไม่ใส่ปรุงรสเยอะเพราะเรามีรสเยอะแล้วไง
เห็นแวบๆแล้วนะเห็นแวบๆแล้วนะเออ
แวบๆแล้วนะเออเดี๋ยวมันตามมาเองสปอนเซอร์
<laughs>
มา หั่นมาเสร็จแล้วนะคะ รากผักชีตะไคร้สามหัว รากผักชีที่แม่หั่นเมื่อกี้ประมาณเนี้ยไม่ต้องไปไม่ต้องว่าใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลยรากผักชีนะลูกนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็
แล้วมีคนมาบอกว่าอาหารเหนือจริงๆไม่มีรากผักชีนะแม่เอามาจากไหน
เอาก็สูตรของแม่ไงมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ
เออ
เออก็กูจะใส่คนอื่นไม่ใส่ก็เรื่องของเขาแหละ
เอามาอย่าวีเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ใช่ไหม โอเคโอเคก็ต้องก็ต้องทำให้อร่อยและรากผักชีไส้อั่วนี่ไม่มีรากผักชีจบเลยนะลูก
ในนี้นะคะมีรากผักชี มีตะไคร้
ตะไคร้สามหัว
อ่า
อ่ารากผักชีแล้วก็กระเทียมกำหนึ่ง และก็นี่อีกอุ้งมือหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ขมิ้นนี่แม่ล้างเรียบร้อยแล้วอ๋อ
ค่ะ
นี่ ใส่เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ประมาณหัวเนี่ยแค่เนี้ยลูกนั้นเนี่ยแล้วก็พริกสองอย่างที่แม่ใส่พริกสองอย่างเพราะอะไรพริกจินดาสีมันจะได้ออกมาสวยนะคะแล้วนี่ข่านะลูกนะนี่เป็นข่าหยวกข่าที่แม่ปลูก
ค่ะทั่วไปก็ได้เนาะเหมือนกัน
ข่าได้ข่าก็เหมือนกันอันนี้ของแม่มันเป็นข่าแม่ปลูกไว้นานๆมันเป็นข่าหยวกมันตามง่ายเพราะมันมันเป็นสีขาวไง
อ่า
มันจะหอมมันจะตามง่าย
โอเค
น้ำน้ำพริกนี่เหมือนกับน้ำพริกไส้อั่วเลยนะน้ำพริกไส้อั่วน้ำพริกผัดเผ็ดแกงเผ็ด
รู้เหลือง เสร็จแล้วก็ตำ
แล้วก็ตำ
ค่ะ
นะ เนี่ยอันนี้นะกะปิกะปิเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยลูกเนี่ย
ค่ะ
อืม เนี่ยลูกเนี่ย โอเค
อ่ะเดี๋ยวหนูช่วยตำอ่ะ อันนี้ได้ไหมมะ
ได้แล้ว
โอเค
โอเคพักนะ
ค่ะเดี๋ยวหนูซอยอันนี้ให้หม่าม้าแล้วกัน
จาน เออเออเออค่ะ
โอเค
โอเคเอามีดเนี่ย
ซอยเหมือนใส่ไส้อั่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะรู้เรื่องค่ะ
เออซอยให้อ้วนแล้วก็ซอยกูดไอ้ซอยมะกรูดด้วยอ่ะอ่ะทีนี้
โอเคค่ะ ค่ะ
แม่จะ บอกวิธียักหน่อไม้ ทำยังไง
ยักษ์หรือยัด
อู้อู้ภาษาเนี่ย
อู้
ยักหน่อ
ยักษ์หนอกอะ
อืมยักหน่อเนี่ยหม่าม้าจะทำเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วเพื่อจะเอาหมูยัดเข้าไปในตรงกลางแล้วอย่าให้มันขาดตรงนี้ถ้าขาดตรงนี้จะเอาหมูใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะฟูเดี๋ยวมันจะละลายหมด
อ่า
อ่า
แล้วนอกจากหมูถ้าสมมุติคนที่เขาไม่
กินไก่เอาไก่ลูกเอาไก่ใส่เข้าไปอันนี้หน่อไร่นี่หน่อไร่แม่ต้องเอามาแกงนี่หน่อไร่ดิบๆนะลูกนะ
ต้มนานไหมคะ
โอ้โหเป็นชั่วโมงจนเอาจนมันหวานหน่อไร่เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันคือหน่ออื่นถามหน่ออื่นได้ไหมหน่อไม้ไผ่หวานหน่อไม้ไผ่ตรงหน่อหวานหน่ออะไรอ่ะมันไม่อร่อยเท่ากับหน่อไม้หน่อไร่เพราะหน่อไร่มันจะมีกลิ่นหอม
เอา เมนูนี้เลยต้องเป็นหน่อไร่เท่านั้น
หน่อไร่เท่านั้น
เรียกได้ว่าตัวเกานี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหน่อเลยก่อ
โอ้แม่แต่ก่อนแม่มีอาชีพไปเอาหน่อขาย
กะ
อ่าอุ้ยคำบอกว่าถ้ามึงไปซื้อหน่อมึงไปต่อเพื่อนเหนอมันลำบากเวลาเอาหน่อ
อุ้ยคำนี่ก็คือคุณตาของติ๊บนะคะ
พ่อ เออเพราะว่าไปเอาหน่อเนี่ยมันคันมันทรมานมากลูก
อืมแล้วมาต่อเขาไหม
ไม่เคยต่อเท่าไหร่ก็ซื้อเพราะว่ามันคัน
อืม
หมดง่ามนักเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมยุงเยอะไหม
อืมเยอะแต่
อืม
แล้วทำไมที่อย่างอื่นหั่นต่อเก่งเก่งอ่ะ
อย่างอื่นมันมันเฮาบ่เคยโหอย่างอื่นมันให้ง่ายไง
เออ อันนี้ได้ไหมคะมาหรือเอาอีก
ได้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 
อีกไหมคะ
เอาอีกนิดนึงลูก
ค่ะแล้วพูดเรื่องหน่อมีความสุขมาก
เอาหมูออกนะ ใช่
ตั้งแต่เล็กจนโต
กินแต่หน่อ
กินแต่หน่อจริงๆผู้หญิงคนนี้แล้วตอนเด็กๆนะที่จะเล่าให้ฟังประมาณนี่สามขวบได้มั้งแม่จะเอาเข็มหมุดอะแล้วก็ให้ให้ติ๊บอะถือเข็มหมุดไว้แล้วก็ค่อยๆทำยักหน่ออย่างเงี้ยแม่สอนตั้งแต่เด็กเลยนะ
ยักหน่อ ใช่รู้ไหมป๊าป๊าเป็นคนจีนป๊าไม่ชอบหน่อไม้แต่แม่ชอบมากแล้วม้าก็สับหน่อไม้หน่อไม้ดองแกงป๊าเข้าบ้านมาถามว่ามันมีกลิ่นแรงใช่ไหมแต่กินแล้วมาอร่อยป๊าก็ไม่รู้ป๊าบอกว่าส้วมแตกเหรอมันจะเอาคนมาดูดส้วมส้วมบ้าอะไรมันแตกวะ
อ่า ค่ะ แล้วม้าไม่น้อยใจเหรอป๊าป๊าไม่เคยกินอาหารเหนือมาม้าเลยนะ
โอ้ยไม่กินไม่กินก็เรื่องมันเราก็ไม่กินของมันเหมือนกัน
เออ อ่านี่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อนี่ส่วนผสมนี่นะหมูนะลูกนะเนี่ยม้าจะใส่หมูประมาณครึ่งโลเองลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งกิโลแล้วก็ใส่พริกเอาติ๊บผสมเลยลูกอ่ะ
ที่เราต้องปรุงเกลืออะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเห็นไหม
อ๋อ
ผสมเข้าไปแล้วก็เอาใบมะกรูดอะไรลงไปเลย
ค่ะผักชีด้วยนะคะ
ติ๊บ โคนเลยใช่อ่าโนมา
คนสวยกินไหมเมนูนี้คนสวยชอบไหม
กิน ชอบชอบชอบติ๊บอัวแล้วก็เอาเดี๋ยวเอาคลุกแล้วก็ลงเลยนี่นะลูกนะมาม่าจะแบอย่างนี้นะลูกนะเนี้ยแล้วก็เอาหมูใส่เข้าไปตรงเนี้ยลูกเนี้ยจะใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ตัวเราเลยลูกเนี้ยถ้าใส่หนาไปเดี๋ยวทอดมันก็ไม่ค่อยสุกแต่เราต้องแบอย่างเงี้ยลูกเนี้ยแบอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะแล้วก็งับมันไปอย่างงี้เลยงับมันไปที่แม่เอาตอกมาเพราะว่าแม่จะแม่จะมัดมันไว้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรพยายามยักยักแล้วก็ให้เหลือหัวไว้แล้วก็พยายามอย่าให้มันแตกถ้ามันแตกแล้วก็เนื้อหมูมันจะออกมาจากกระทะไงเข้าใจไหมลูก
อ่าเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
เนี่ยลูกเนี่ย
ถ้าเกิดไม่มีจริงๆอาจจะใช้เป็นเชือกมัดก็ได้เนาะเชือกที่ทำอาหารเออ
เชือกขาวๆก็ได้ลูกเนี้ย ไอ้นี่แม่มาม่าตรงตรงตรงหัวเนี่ยมาม่ายักไม่หมดใช่ไหมลูกเนี่ยเนี่ยต้องแบอย่างเงี้ยลูกเนี้ยบางอันมาม่าก็สับไม่หมดไงเนี่ยก็ยัดหมูเข้าไปตรงกลางเห็นไหม
ค่ะ
อ่า
บางอันอาจจะไม่ต้องใช้ตอกก็ได้
อ่าบางอันก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ลูกแต่เวลาเราทอดต้องใช้ไฟอ่อนๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาแป้ง
อ่ะ
อันนี้แป้งทอดกรอบ <laughs> ยี่ห้อหนึ่งนะคะ
เออแป้งทอดกรอบ ยี่ห้อหนึ่งอ่าผสมกันลงไปเลยลูก
ผสมเลยเหรอคะสองสองยี่ห้อ
ไม่ไม่ผสมลงไปเลยเออ
สองยี่ห้อเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ อีก
เท่าเท่ากัน
ได้ได้อืม
ความเยอะของคุณเขาเนาะ คุณเขาต้องมีแป้งสองยี่ห้อ ตอกที่ถ้าก่อนจะใช้ทำไมหม่าม้าต้องเอาไปแช่น้ำอ่ะขึ้น
นิ่มด้วยแล้วก็คือความสะอาดด้วยเราก็ไม่รู้ว่าตอกเนี่ยมันเป็นยังไง
ปกติก็คือจะไปซื้อตอกกันกาดวัวเนาะ
ใช่
อาทิตย์นี้ก็คือมาไม่ทัน
เนี่ยบอกก่อนเลยว่าถ้าเนื้อหมูมันเหลือนะเอาทำไส้อั่วเลยแหลมเลยลูกแม่ชอบทำกับข้าวทำแล้วมันมีความสุขคนกินบอกว่าอร่อยยิ่งมีความสุขเข้าไปอีกแป้งเนี่ยไม่ต้องไปผสมน้ำ
ถ้าคำไทยไม่คุ้นเอาคำเมืองก็ได้เลยมะ
เออมันต้องใส่น้ำอันใส่แห้งๆถ้าอันใส่น้ำเข้าไปมันจะอันเป็นโคกไปคาบ
โอเคครับพี่น้อง
เออมันจะเป็นโคกไปคาบเปิ้นบ่ใส่อันเนี้ยเหมือนกับเราทอดปลาลิมอะทอดปลาลิมมันสมุนไพรอะเอาคลุกๆๆๆแล้วทอดเลยถ้าเราอันถ้าเราใส่น้ำมันจะหนาตอนตอนหม่าม้าเล็กๆนะติ๊บได้กินอั่วหน่อยนะถือว่าวิเศษที่สุดแล้วไม่ใช่แกงหน่อเงี้ยก็ทำอั่วหน่อเงี้ยลูกอืม
นี่คือวิเศษมากเลย
นี่วิเศษมากเลยคือจะได้กินหมูด้วยไงไม่ต้องกินหน่อไงหน้ากูหยิบเป็นนอกินแกงนอกินนอเมื่อเจ้าก็นอเมื่อแรงก็นอเหมือนกับผักกาดจอเจ้าจอเย็นจอกินผักกาดจอหน้าปอจะเป็นจอน่ะถ้าเราใส่แป้งเยอะๆแล้วเราผสมน้ำลงไปมันจะเป็นโคกไปคาบอ่า
เป็นโคเป็นคาบแปลว่าอย่าง
มันหนา
ใช้กับสถานการณ์อันอย่างอื่นได้ไหมแต่งหน้าวันนี้เป็นโขบเป็นขาบอย่างนี้ได้ไหม
ได้หน้าไปโคกไปคาบหน้าไปกินแป้งแล้วเท่าละใกล้จะตายละหน้าไปกินแป้งอืม
คือ คือทอดไปทอดไปแล้วตัวเชือกหรืออะไรมันหลุดก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ามันติดไปแล้ว
เอาออกเลย ใช่ใช่ยกออกเลย
อ่า มันก็ไม่แตกออกมาแล้วนะคะ
ไม่แตกแล้วไม่แตกแล้วลูกเนี่ยเนี่ยมัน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 อยู่ตัวแล้วเนี่ยเห็นไหม
ทอดจนให้มันเป็นสีเหลืองทองเลยเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ถูกต้องโอ้ติ๊บเก่งมากเลยอ๋อ
ว้า
รู้จักกุ๊กน้อยไปใช่ไหม
มีเมนูไหนไหมที่หนูทำแล้วหม่าม้าว่าอร่อยอร่อย
ยอผักกาดกับขนมจีนน้ำเงี้ยว
จริงเหรอแล้วตอนเด็กที่เวลาม้าเปิดร้านหนูชอบเล่นทำกับข้าวม้ามีแบบคิดในใจไหมเฮ้ยเมนูนี้ลูกเราทำอร่อยมีไหม
ข้าวคลุกกะปิติ๊บทำอร่อยมาก
หนูทำให้ม้ากินครั้งแรกตอนหนูกี่ขวบแล้วนะตอนนั้น
ใช่ โอ้ยตอนอยู่มาเลกันกี่ขวบวะตอนนั้น
เด็กหญิงอยู่เลยเนาะเออมสองมสาม
มสามใช่ มสาม มันทำข้าวคลุกกะปิแค่แม่บอกส่วนผสมแค่นั้นเองเขาก็จำแล้ว เขาจะอยู่ในครัวกับแม่ตลอดเลยตอนอยู่มาเลยอะที่แม่อยากมาทำอาหารเพ่ออะไรไหมใจแม่รักแม่ภูมิใจมากถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่ทุกครั้งอะที่ได้ทำกับข้าวให้คนกินอะนั่นคือความสุข แต่ไม่รู้นะแม่มีความสุขมากเลยการทำกับข้าวเนี่ยทำน้ำพริกเองปลูกตะไคร้เองปลูกข่าเองยิ่งมาอยู่ในสวนเงี้ย คือชอบมากแม่ปลูกขิงปลูกขมิ้นปลูกหมดเลยผักแส่ว อ่าเตยหอมเตยอะไรบอกติ๊บซื้อเตยหอมมา บอกเลยนะการทำกับข้าวเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรารักด้วย
ตอนเด็กๆตื่นเช้าไปซื้อของกับมาม่าบอกเลยจะไม่ชอบเลยอาชีพเปิดร้านอาหารเหนื่อยเหนื่อย
ตอนอยู่กัวลาลัมเปอร์เอาติ๊บไปด้วยตลาดแล้วก็ในตลาดนะมันมีมังกลามีพม่ามีอินโดมันจะแซวเห็นเด็กๆสาวอะแม่จะไม่ให้เขาลงจากรถให้มันอยู่ในรถรอเวลาไปก็บอกให้มันล็อกกลัว
โหตื่นเราออกบ้านตั้งแต่ตีสองตีสามเลยเนาะ
ใช่ตีสองตีสามอยู่ในรถเพราะว่าเป็นห่วงลูกด้วยเอานอนที่บ้านก็เป็นห่วงเดี๋ยววันไหนมาม่าจะพาหนูไปตลาดไหวเซียงสี ไปดูซิถิ่นเก่ามาเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวตามไปไปดูเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวไปไปไหวเซียงสีไปยาลันอะลอไป
ใช่ได้เลย
ไปตลาดไอ้นั่น ตลาดอะไรนะเขาเรียก
ตลาดอะไร
จำไม่ได้ละ
ตอนเด็กๆจำได้แต่แม่ไปแกนติ้งบ่อยบ่อย
เหนื่อยไงเวลาไปเล่นแม่จะต้องเอาตังออกมาสามพันเหรียญ
สามหมื่น
หมดก็คือหมดไม่ได้ก็คือจบคิดว่ามาทำถนนขึ้นแกนติ้งกับมัน ไม่ต้องคิดเยอะ
<laughs> แล้วตอนเด็กอ่ะแม่เข้าไปเล่นอ่ะแม่เอาทิปอ่ะทิ้งไว้ที่สนามโกคาร์ทอ่ะ
เออความเล่นไปตอนแรกแม่ไม่อยากเล่นป้าบอกเล่นนิดนึงนะพอเราเสียเราไม่นิดนึงแล้วแม่ก็เล่นอะไรไม่เล่นโรเล็กไงสามสิบหก
รูเล็ต
รูเล็กใช่ไหม
เล่นโรเล็กแล้วแม่กู
เออรูเล็กเออ รูเล็กมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ไปกับน้องสาวเล่นสามหมื่นจะหมดแล้วนะเลือกพันสุดท้ายแม่แทงสามสิบหกเมื่อไหร่มันก็ไม่ออกไม่ออกแม่เอาใส่มันทีเดียวสามสิบหกพอมันตกล็อกสามสิบหกแม่กรี๊ดไอ้ตำรวจนั่งบนเก้าอี้มันเกือบล่วนลงมาเลย กรี๊ดเสร็จแล้วแม่บอกว่า กูแลกแคชเลยกูไม่เล่นแล้ว
กลับ
กลับ
เออ
เออใจหายใจคว่ำ
สุดยอดไหมล่ะแม่ติ๊บอะ
แต่โอ้โหอย่าไปเลยอย่าเล่นเลยการพนันแต่แม่ไม่ชอบ
แม่ไม่ชอบอะไรแม่ตอนเด็กๆให้หนูแทงโตโต้ทุกวัน
แทงแก้กุ้มไง
ตอนเด็กๆต้องไปต่อแถวซื้อ
โตโต้แมกนัม
คนอยู่มาเลจะรู้ว่าคืออะไรนะ
มัน เออโตโต้แมกนัมวันจะซื้อยี่ห้อหนึ่งกลัวมันออกยี่ห้อหนึ่งซื้อแม่มันสองยี่ห้อเลยไม่เคยถูกเลยเนี่ยเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอรออีกนิดนึง
อีกนิดนึงเนาะ
เนี่ยแม่ลองจิ้มพอเนี่ยล้ำดำแม่เดี๋ยวเอาหน่อใส่นิ้วแม่เหมือนจิ้นไก่เลยแม่เพราะเขาต้มหน่ออันซุกไง
หน่อมันกรุบกรุบเนาะ
อืม
คือปกติกินไส้อั่วมันก็อร่อย
ถ้ายิ่ง
แต่อันนี้มันก็อร่อยอีกแบบนึงมันมันกรึบกรึบกรุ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 บเนาะมาเนาะ
ใช่มันมันมันที่
หน่อไม้
ใช่ ใช่ไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ลองไปทำดูถ้าไม่ไม่ใส่หมูก็ใส่ไก่นะคะ
รสชาติเนี่ยมันหวานจากหน่อด้วยเนาะมาเนาะพอมันมาบวกเค็มๆหอมๆสมุนไพรกับไส้อั่วมันก็ได้เป็นรสชาติอีกอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แม่มันมันหวานไปนี่นะ
เอา <laughs> หน่อหวาน
หน่อมันก็หวานกันแม่
หน่อหวานหรืออะไรอย่างหวานอุ๊ยหน่อกะ
น้ำพริกเจ้าไม่ได้ใส่ชูรสนะเนี่ยแม่เนี่ยอ่ะกินก็ไส้อั่วกินก็จีนเอามึงไส้อั่วก่อน นี่หวานก่อน
ลำกับเจ้า
เจ้า
ว้าว อุ้ยลองกินข้าวหน่อนิดนึงอ่ะหน่อหน่อนิดเดียวได้ไหม
ใช่ แกกินอยู่แล้วหน่อแกมักหน่อชีวิตนี่อยู่กับหน่อวันนั้นแกจะซื้อหน่อให้ได้ตับเดือ
อร่อยไหมคะ
ลำขนาด
อืมอุ้ยแบบสบายเนาะเป็นกำลังใจให้อุ้ยตัวยเนาะ
เจ้า
แล้วติ๊บไหนว่าติ๊บว่าจะเล่น
อืม
TikTok อุ้ยหยัง
พอช่วงนี้อุ้ยแบบสบายเนาะนะ
ติ๊กตอกรอก่อนนะ
ติ๊บมอง
ช่วงนี้มีอารมณ์เนาะ
มีอารมณ์เนี้ยเนอะ
วันก่อนนี่รู้ต้องอ่ะอุ้ย
ที่หาก่อน
กินนั้นอย่างรู้ต้องเจ้า
กินอย่างกับหมูหอยค่ะ
กินแกงหอย กินแกงแค่ข้าวคั่วหอยใส่อันจะข้าน
อืม
เนาะกินหอยจุ๊บเนาะ
ใส่ผักละเนาะ
อืมใส่ผักละผักแคบ อืม
มากินแล้วเดี๋ยวรออุ้ยแข็งแรงก่อนนะคะ
รอก่อนนะคะตอนนี้ไม่มีอารมณ์ค่ะถ้ามีอารมณ์ก่อนอย่าลืมติดตามเนอะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอย่าลืมซับตะไคร้
เออ อ่าซับตะไคร้ก่อนซับตะไคร้เนอะ
ซับ ภาษาเหนือเพิ่งฮ้องอย่างซับจะไคร้
ซับตะไคร้
อืมใส่หอมป้อมตัวเนาะ
เออ
เพื่อนมาซอยจะไคร้หั่นจะไคร้
อืม เออ
แล้วอุ้ยช่วงนี้ใครมักเมนูอย่างพ่องเจ้าเพื่อวันพุธจะได้ได้งะ มีแค่อย่างอย่างพ่องก่อน
หน่อมันต้มกันนะพี่หานะ
น่ะ น่ะวันพุธต้องยะแล้วเนอะ
อ่า น้ำพริกหาก็มีแล้วหน่อมาก็มีแล้วใจเย็น
วันพุธเนาะ
อืมเอาหน่อนั้นต้มใหม่เนาะ
ทำได้ไหม
ได้
อ้าว
ต้องสามคืนก่อน
อืมเดี๋ยวลองอีกสามวันนะอุ้ยนะโอเค
เนี่ยใหม่เนาะ
แล้ว
ให้แม่เป็นคนซ้ำให้แม่เป็นคนดองโอเคก่อนต้องยากคนเดียว ต้องยักคนเดียวจะซับหน่อคนเดียวจะยักหน่อคนเดียววันนี้นะ ใจแกะหน่อไปเอาหน่อหวานมาบอกให้เขาจะ เขาจะสับเอง จะจะนึ่งหน่อให้ปั่นผัดหน่อไม้
อืม
เนาะหน่อไม่หวานเนาะ
โอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวมาติดตามเมนูใหม่ของอุ้ยนะคะ อุ้ยบอกแล้วนะว่าอุ้ยอยากกินอะไรนะมานะ
หน่อมันกันนะพี่หา
อ่าพรุ่งนี้ลองทำทำดูเนาะก็บอกว่ามีหน่อ อันนี้รอดูว่าจะอร่อยถูกใจอุ้ยไหมเนาะ
อืมได้ได้ทำอันนี้กินกระจิ้นอ่ะ
อ่า สำหรับ อ่ะคำสุดท้ายแล้วอุ้ยเก่ง อุ้ย bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อยเร็ว
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะครัวแม่จันสมนะ
bye bye ค่ะ
สวัสดีค่ะ
bye bye อุ้ยแต่อันนี้อร่อยจริงๆนะหนูชอบมากเลยนะมาอร่อย
ใช่ไหมอืม
อร่อย
เห็นไหม
อืมเนี่ยกัดแล้วมันกรุบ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 เลยอ่ะ
ใช่